สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเป็นรองทรงกลางไว้ขอบนะครับ ไว้ขอบผมจะขึ้นเป็นเบอร์1นะครับ ถ้าไว้ขอบพยายาม เอาหวีคว่ำแบบนี้นะครับ คว่ำหวีแบบนี้นะครับ ส่วนซี่หวีก็หงายขึ้นนะครับ ให้คว่ำหวี แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ไถขึ้นไป ว่าเราจะเอาสูงประมาณไหนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นขอบเลยนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ การทำขอบ หัวลูกค้าค่อนข้างที่จะเป็นผมชี้แล้วก็เส้นใหญ่ก็จะทำขอบได้ง่ายหน่อยนะครับ ด้านบนลูกค้าจะเลี้ยงไว้นะครับ เหมือน คล้ายๆลูกค้าน่าจะบวชมาหรือเปล่าครับ ดูจาก เส้นผมนะครับ ถ้าไม่บวชก็น่าจะตัด skinhead มานะครับ พอดูไปแล้วมันความยาวมัน เหมือน ตัดสั้นมานะครับ เหมือน skinhead หรือโกนมานี่แหละครับ ต่อมาจอนผมใช้เป็นเบอร์0นะครับ แล้วก็มาใช้เป็น 0.5 ในการสร้างเงานะครับ เพื่อให้งานมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็สวย ก็เลยใช้เบอร์ 0.5 นะครับสะบัดต้องสะบัดด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเงาสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นรองทรงกลางนะครับ รองทรงกลางไว้ขอบนะครับ ตัดตามลูกค้าสั่ง ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อ เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ไว้ดู เวลานั้นเวลาเราจะดูมันจะได้ง่ายนะครับ จะหาได้ง่ายนะครับ ถ้าเราแชร์ไว้ ก็พยายามกดแชร์ไว้นะครับ แชร์ แล้วก็บันทึกไว้ก็ได้นะครับ เก็บไว้ดู เทคนิค ง่ายๆนะครับ ตัดด้วยฟันรองต่อมาผมจะกันขอบด้วย แบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้แต่งฟัน นี่ครับ รองทรงกลางไว้ขอบ ก็ไล่เงาสวยๆ งานนี้จะไม่เฟดนะครับ จะเป็นการ สร้างเงาเฉยๆนะฮะ ด้วย 0.5 โอเคครับ เสร็จแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านเองแล้วก็ เผื่อช่างใหม่ๆเข้ามาดูก็ จะได้แลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะครับ ส่วนช่างเก่าๆที่เก่งแล้วก็ สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับถ้าไม่ดู โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ขายอะไรผมขี่รถผ่านไป หรือบ้านอยู่ตรงนี้ ผมขายได้ อ๋อ